สวัสดีครับ ก็มา โหลดโปรแกรม ตรวจจับอุณหภูมิหรือโปรแกรม วัดอุณหภูมิของการ์ดจอของ ซี พี ยู ของ คอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ ก็ของผมใช้ตัวนี้นะ ของผมจะใช้ตัว Open Hardware Monitor นะครับ ก็กดดาวน์โหลดเลยครับ โปรแกรมนี้ไม่ต้องติดตั้งนะครับ ก็ดาวน์โหลดได้ Open Folder นะ มา ลากไว้ จะไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่คลิกเขียอ่ะ แตกไฟล์ออกมา ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ